ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมครูเดียใน channel จารย์เดียนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าปืน Sig Sauer P สามหกห้า ขนาด เก้า มม นะครับ เป็นปืนพกซ่อนนะครับ ภายในรังเพลิงไม่มีกระสุนนะครับ ส่องไปให้เห็น ครับ ปืนได้ถูกการทำการเคลียร์มานะครับ แมกกาซีนไม่มีกระสุนนะครับ ผมจะใส่เข้าไปก่อน วันนี้มีหัวข้อประเด็นนะครับที่อยากจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ แล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับ ในการโดยการคอมเมนต์มาที่ ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากที่จะสนับสนุน ช่องของจารย์เดียก็สามารถที่จะ กดลิงก์สินค้านะครับ ที่จารย์เดียแปะไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะครับผมเป็นการสนับสนุนช่องจารย์เดียอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มันก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของปืนปลอมนะครับ นี่คือปืน บีบีกันนะครับ ปืนบีบีกัน นะไม่มีกระสุนนะครับส่องเข้าไปเห็นกระบอกสูบ ชัดเจนนะครับ แล้วก็แมกกาซีน นะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องของปืนปลอม ว่าสามารถที่จะพกพาไปในที่สาธารณะได้หรือไม่นะครับ มีกระสุนนะครับในแมกกาซีน คราวนี้นะครับ มันเคยมีข่าวนะครับว่า มี ท่านหนึ่งนะครับ ได้นำอาวุธปืนลักษณะคล้ายๆเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือ Sig Sauer P สามหกห้า ตัวนี้นะครับ มีการพกพาไปในพื้นที่สาธารณะ แล้วก็อ้างว่าเป็นแค่ปืนปลอมปืนของเล่น หลังจากที่ดูนะครับรูปลักษณ์ภายนอกของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนจริงปืนปลอมนะครับ ไปเจอที่ไหน ถ้าแบบมีการข่มขู่คุกคามถึงตัวท่านเงี้ยนะครับ แนะนำว่าให้หลบให้หลีกเลี่ยงให้ไกลที่สุดนะครับ เราไม่สามารถที่จะ confirm ได้ว่ามันคือปืนจริงหรือปืนปลอม ตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนนะครับ อาวุธปืนคือนะครับเป็นอุปกรณ์ที่สามารถส่งกระสุนจากอีกที่หนึ่งไปยังเป้าหมาย อาจมีอันตรายถึงขั้นบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ อันนั้นคืออาวุธปืน รวมไปจนกระทั่งถึงปืนอัดลมด้วยนะครับ ปืนอัดลมแรงดันสูงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าจะต้องได้รับอนุญาตในการใช้และครอบครอง แต่ถ้าเป็นปืนลักษณะนี้นะครับ คือปืนบีบีกันนะครับ สิ่งนี้เขาเรียกว่าสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับ ไม่ถือว่าเป็นอาวุธปืนเพราะว่ากระสุนของเขาเป็น พลาสติกนะครับ แต่รูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ย นะครับ ถ้าใครมองเห็นไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเป็นปืนจริงหรือปืนปลอม สามารถเอาไปลักวิ่งชิงปล้นได้ไหมก็ได้นะครับ ถ้าทำให้ประชาชนเข้าใจผิด นะครับ มีกฎหมายรองรับอยู่ว่าใครที่พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนจริงหรือปืนปลอมก็มีความผิดเช่นเดียวกัน แต่ถามว่าพกพาไปในรถในอะไรอย่างนี้ได้ไหม ไปได้นะครับ ในกรณีที่เราจะไปสนามบีบีกันไปอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าต้องพกพาให้มิดชิด ไม่เอาออกมาให้ชาวบ้านเห็นนะครับ เป็นการทำให้ชาวบ้านแตกตื่นนะครับ พกบีบีกันพกอันนี้มีความผิดไหมพกได้นะครับ ไม่มีความผิดแต่ว่าต้องพกพาให้มิดชิดนะครับ ถ้ามีคนเห็นพบเห็นแล้วแจ้งเนี่ยนะครับ ท่านจะถือว่าเข้าข่ายพกพาอาวุธปืนเลยนะครับผมโทษน่าจะเท่ากับปืนจริงเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ มันจะมีกรณีหนึ่งที่มีคนถูกดำเนินคดีตามพรบอาวุธปืนนะครับ มาตราที่ว่าด้วยการมีหรือพาอาวุธปืนสิ่งเทียมอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควร โทษก็ขึ้นอยู่กับมาตราและกรณีนะครับ สิ่งแรกก็คือถูกตั้งข้อกล่าวหาว่า ข่มขู่ ทำให้ตกใจหรือก่อความวุ่นวาย ถ้าใช้ปืนปลอมในลักษณะที่คุกคาม หรือทำให้ผู้อื่นกลัว นะครับ ถูกเรียกตรวจก็จะมีผลทางแพ่งหรืออาญาอื่นๆนะครับ ขึ้นกับ เหตุการณ์จริง ถ้ามีคนโทรแจ้งตำรวจ เพราะว่าตกใจอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็จะมีความผิด คำแนะนำนะครับ ก็คือ หนึ่ง อย่าเอาปืนปลอมนะครับ เดินพก ในที่สาธารณะนะครับ ถ้าไม่จำเป็นมีโอกาสเสี่ยงที่จะถูกจับหรือทำให้คนหวาดกลัวนะครับ สอง ก็คือถ้าต้องใช้เพื่อการถ่ายทำ ภาพยนตร์อะไรต่างๆนะครับ ให้แจ้งตำรวจท้องที่ขอหนังสืออนุมัติล่วงหน้า และใช้กล่องเคสปิดมิดชิดขณะเคลื่อนย้ายนะครับ สาม ทำให้ชัดเจนว่าเป็น prop เช่นติดเทปลูกศรสีสว่างหรือป้ายชัดนะครับ แต่ ก็ยังเข้าใจว่าทำให้เห็นเป็นปืนจริง อาจยังมีความเสี่ยงนะครับ ถ้ามีคนอื่นมองไม่ทราบนะครับ บางทีเขาอาจจะมีจุกนะครับ สีส้มปิดตรงปากกระบอกให้ เพื่อให้ทราบว่าเป็นปืนปืนบีบีกันแบงกันอะไรอย่างนี้นะครับ สี่ ถ้าถูกเรียกตรวจหรือมีเหตุการณ์นะครับ ให้สุภาพนะครับ ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ อธิบายจุดประสงค์ของการพกพานะครับ อาจจะเพื่อถ่ายทำ นะครับ ก็ถ้ามีใบอนุญาตที่เราเคยไปลงทะเบียนไว้กับทางที่ว่าการอำเภอก็สามารถแสดงได้นะครับ ลงทะเบียนสิ่งเทียมอาวุธปืน ก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับ มาวิเคราะห์กันว่า ปืนจริงปืนปลอมเนี่ยเราดูกันยังไงนะครับ หลักๆก็ถ้าคนไม่ทราบนะครับ เห็นรูปลักษณ์ภายนอกเนี้ย ก็คงจะวิ่งก่อนแล้วครับ ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นปืนจริงปืนปลอมนะครับ แต่มันมีวิธีการดูอยู่นะครับ หนึ่งก็คือนะครับ ดูตรงปากกระบอกนะครับ เห็นไหมครับ ปากกระบอกมันจะเป็น เอ่อ เห็นท่อเล็กๆนะครับ นี่ถ้าเป็นปืนจริงมันจะเป็น มันจะไม่มีท่อเล็กๆข้างในนะครับ มองตรงนี้ก็รู้นะครับผม สองก็คืออ่ะอย่างก๊อก สิบแปด ซี เนี่ยมันไม่มี โหมดยิงออโต้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ปืนปืนจริงในไทยน่าจะไม่มีขายนะครับ น่าจะมีเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็น บี บี กัน นะครับผม แล้วก็ดูตรงตูดตูดแม็กครับ ถ้ามีที่ช่องให้เติมแก๊สแบบนี้ แสดงว่าเป็น บี บี กันแน่นอนนะครับ มีช่องให้เติมแก๊สเป็นมีรูเติมแก๊สนิดนึงนะครับผม แล้วก็ดูวัสดุนะครับ วัสดุมันจะไม่แข็งแรงคงทนเท่ากับปืนจริง คราวนี้มาดูเจ้าปืนจริงกันบ้างนะครับ ปืนจริงก็คือเจ้า Sig Sauer P สามหกห้า ตัวนี้นะครับ หันมาดูตรงตูดนะครับนะไม่มีรูเอาไว้เติมแก๊สนะครับ สันนิษฐานไว้ได้เลยว่าเป็นของจริง ดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ดูเส้นดูขอบอะไรเนี่ยมีความเนียนนะครับละมุน แต่ถ้าเป็น blank gun นะครับมีนะครับเจ้า Sig Sauer P สามหกห้า เนี่ยมี blank gun ทำออกมาขายเช่นเดียวกันนะครับ ราคาหลักพัน ใครที่มีสิทธิ์ซื้อนะครับ ก็สามารถซื้อได้กับร้านปืนนะครับ อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สามารถซื้อ blank gun เจ้า P สามหกห้า นี้ได้นะครับ ตามร้านค้าสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับ แต่ว่าต้องได้รับอนุญาตให้เรียบร้อยนะครับ ใช้บัตรประชาชนในการซื้อนะครับผม มาดูจุดสังเกตนะครับ ผมได้เข้าไปดูในร้านที่ผมซื้อ บี บี กัน blank gun กับเขาเป็นประจำนะครับ มีใบอนุญาตถูกต้องอ่ะมาดูร้าน เอ็ม โฟร์ บี บี กันนะครับ อันนี้ผมโฆษณาร้านให้เขาด้วยนะครับ ดูสังเกตนะครับว่าเจ้า P สามหกห้า blank gun เนี่ย ดูงานดูความเนียบนะครับ มันจะไม่เท่าของจริงครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยมันจะไม่มีปุ่ม safe ตรงนี้นะครับ รุ่นที่มี safe ยังไม่มีเข้ามานะครับ แต่ปุ่มนี้ตัวนี้ยังไม่มี safe อยู่นะครับ แต่ของจริงจะมี safe นะครับ safe safe ไกนะครับ ในกรณีเราต้องขึ้นลำก่อนนะครับ ถึงจะขึ้น safe แบบนี้ได้ แต่ถ้าเป็น blank gun ไม่มีนะครับ blank gun ไม่มีเป็นการยิงลูกเปล่านะครับ ลูกเสียงดังเปล่าเฉยๆนะครับผมส่วนเจ้าตัว บี บี กันล่ะ บี บี กันที่มันเคยมีทำออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ ผมไปสืบมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเป็น blank gun เช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีไม่มี safe นะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวมี safe นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวมี safe ที่หลายท่านเอามาโชว์กันนะครับ ที่เป็น บี บี กัน ตัวนั้นผมไปซื้อไปสืบมาแล้วไม่มีขายนะครับ ไม่มีขายในไทยนะ ตัวนี้นะครับ ไม่มีขายในไทยนะครับ ตัวที่มี safe นะ เพราะฉะนั้น ถ้าเจอปืน P สามหกห้า ตัวไหนที่มี safe นะครับ แสดงว่าอันนั้นคือปืนจริงแน่นอนนะครับ แสดงว่าตัวนั้นคือปืนจริงแน่นอน คือยังไม่มีใครนำเข้ามานะครับสำหรับปืนปืนสิ่งเทียมอาวุธปืน P สามหกห้า ที่มี safe แบบนี้นะครับ ปืนปลอมยังไม่มีนะครับปืนบีบีกันแบงกันยังไม่มีตัวที่มี safe นะครับ ส่วนมากจะเป็นตัวที่ ไม่มี safe นะครับ ตัวที่มี safe นี่ confirm ได้เลยว่า ปืนจริงแน่นอนนะครับ ใครจะอ้างว่าปืนปลอมนี่อย่าไปเชื่อนะครับ ยังไม่มีร้านที่นำเข้ามานะครับ อันนี้ confirm ได้เลย ครับ อ้างได้ไหมว่าเป็นปืนปลอมแล้วสามารถพกพาติดกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อไปเนี่ย อ้างไม่ได้นะครับ อ้างไม่ได้ เพราะว่า ตามกฎหมายอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนอะไรก็แล้ว แต่ถ้าทำให้ประชาชน เกิดความตื่นกลัวหรือหวาดระแวงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยท่านมีความผิดนะครับ ไม่สามารถข่มขู่คุกคามได้ นะครับผม อ่าคราวนี้นะครับมันเคยมีข่าวกรณีหนึ่งนะครับ คนที่เข้ามาขายที่นอน นะครับให้กับตายาย ถือปืนเดินเข้ามานะครับทำลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นท่านท่านจะทำอย่างไรเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูเลยนะครับ ไปรับชมกันเลย
จริงๆนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางค่ะคุณผู้ชม อยู่ดีๆมีใครจากไหนไม่รู้เป็นไอ้หนุ่มคนหนึ่งเดินถือปืนพกปืนเข้ามาในบ้านถึงแม้ว่าจะเป็นปืนปลอมก็เถอะแต่ก็ทำเอาเจ้าของบ้านเนี่ยอกสั่นขวัญแขวนนะคะดูเรื่องนี้กันค่ะ
แม่ รบกวนแป๊บนึงครับสวัสดีครับ
เนี่ย
ปืนของเล่น ผมมานำเสนอที่นอน
เอามาเอาเอา
พอดี
ไม่ใช่ที่วันนี้ก็ นี่มันจะโทรแจ้งเลย
โทร
ที่มันใจนะ
แม่โทรผมจะยืนรอ ครับ
เออ
ไปแบบไปนอนไปนอนเลยไปนอนเลย
ครับผม จะโทรแจ้งก็ได้นะเดี๋ยวผมยืนรอ ผมไม่ได้กลัวอะไรสักหน่อยไม่ได้ทำอะไร
ไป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 เอาไปเลยเอาไปเลย
นี่ค่ะคลิปนี้เขาแชร์กันในพื้นที่จังหวัดลำปางนะคะคุณผู้ชมเล่าให้ฟังแบบนี้ชายคนนี้เขาทำทีจะเดินเข้าไปขายที่นอนให้กับชาวบ้านที่หลังนึงอยู่ที่ตำบลดอนไฟอำเภอแม่ทะแทนที่จะขายดีๆกลับพกปืนของเล่นเหน็บเอวเดินเข้าไปในบ้านด้วยเจ้าของบ้านเขาเห็นเขาก็ตกใจแล้วก็บอกว่าจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะแต่แทนที่ชายคนขายคนนี้ จะสำนึกปรากฏว่ากลายเป็นท้าทายไปอีกบอกว่าแจ้งเลยผมจะยืนรออยู่ตรงนี้เอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยชายหนุ่มในคลิปทราบต่อมาชื่อนายสุรดิตอายุ ยี่สิบ ปีเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมหัวหน้างานเขาเดินทางไปขอโทษแบบนี้ คุกเข่าแบบนี้
ครับ
นั่งให้ป้าแกอบรมสั่งสอนนะคะป้าแกอายุ ห้าสิบแปด ปีแล้ว
ครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคนมาขายที่นอนให้ท่านแล้วถือปืนเข้ามาแบบนี้ขณะที่ท่านกำลังฉัดขัดเช็ดเช็ด ถูถูปืนอยู่เนี่ยนะครับ ท่านจะทำอย่างไรนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเป็นคน ที่มาขายมุ้ง แล้วถือปืนเข้ามาแบบนี้นะครับ โอกาสที่จะถูกยิงสวน มีโอกาสสูงมากนะครับ จะอ้างว่าปืนปลอมนะครับ ท่านมีโอกาสตายฟรีนะครับผมอ้างเป็นปืนปลอมไม่ได้นะครับ ถ้าถือปืนเดินเข้ามาลักษณะแบบนี้เป็นผมผมก็สวนนะครับ ถ้ามาขายมุ้งแล้วถือปืนจ่อมาที่เราขนาดนี้นะครับผมแถมมาหัวร้อนใส่ตายายอีกนะครับ น่าเห็นใจนะครับ อยากทำคอนเทนต์อยากทำอะไรก็ ไม่ว่ากันแต่ว่าต้องดูกิจจ ลักษณะด้วยนะครับด้วยดู ดูกติกามารยาททางสังคมนะครับ ถ้าคุณลุงเขามีปืนเขายิงสวนกลับมาเนี่ยตายฟรีนะครับเขา เข้าเหตุป้องกันตัวนะครับ ชีวิตและทรัพย์สินได้เลยนะครับผม โอเคครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับสำหรับผมแล้ว confirm นะครับ P สามหกห้า ในไทยตอนนี้ตัวตัวที่เป็นปืน บี บี gun blank gun นะครับ ยังไม่มีตัวที่มี safe นะครับ ถ้าเห็น P สามหกห้า ลักษณะแบบนี้ แล้วมี safe แบบนี้นะครับ confirm ได้เลยว่าคือปืนจริงแน่นอนครับผม โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ อดทนต่อความเจ็บใจ ยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืนสำหรับวันนี้ Channel จารย์เดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel จารย์เดียด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดลิงก์นะครับสนับสนุนแว่นเกเตอร์แว่นไวลี่นะครับ ที่จารย์เดียได้แปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนค่าคอมมิชชั่นอีก ทางหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ Channel จารย์เดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ